กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับมาชมรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ ของช่องมรดกพระเครื่องนะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทร 0969026829 ID ไลน์ 0967240203 นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ สนใจองค์ไหนก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ พี่นะราคาแบ่งปันนะครับ รายการแรกนะครับ ขอนำเสนอเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิม ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดพร้อมเชือกคาดเอวนะครับ เดิมๆนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะครับ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดนะครับ พี่นะคาดเอวได้นะครับ พี่นะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เอา 1,200 บาทนะครับพี่ FC นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ นี่ 1,200 บาทนะครับ พี่นะนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆนะคาดเอวได้นะครับ พี่นะเครื่องรางนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ 1,200 บาทราคาแบ่งปันนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จโพ9ใบนะครับ เป็นสมเด็จปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อผงสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เอาไปที่900 บาทนะครับพี่ FC นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระกุนะครับ พระกุหลวงพ่อโตนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุของหลวงพ่อโตนะครับ นี่นะครับพี่ๆนะครับ เป็นพระกุของหลวงพ่อโตนะครับ พระเนี่ยเคลือบแล็กนะครับ พี่นะเคลือบแล็กนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับน่าจะออกที่กุวัดโพประทับช้างนะครับ พี่กุวัดโพประทับช้างหลวงพ่อโตนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ FC นะสวยๆเลยนะครับ เอาไป500 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทนะครับ ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้นะ อากาศเย็นสบายนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนกุวัดใหญ่นะครับ กุวัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับนะเป็นพระขุนแผนเคลือบลงรักปิดทองมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ FC นะนี่นะครับ
นี่นะครับพี่ๆ FC นะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับลงรักปิดทองมาแบบนี้นะครับพี่ นะครับนี่นะครับเหมือนพระเนี่ยเคลือบน้ำอะไรของเขานะครับคนโบราณนะครับ นี่นะครับ เหมือนน้ำสีใสนะครับใสๆนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันนะครับเอา900 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่ๆท่านไหนที่จะซื้อไปศึกษาเนื้อพระกุวัดปิรันนะครับ ไม่ใช่เขาเรียกพระกุปิรันนะครับวัดระฆังนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนที่จะซื้อไปศึกษาเนื้อนะครับต่อยอดความรู้นะครับ นี่นะครับศึกษาเนื้อได้นะครับสามารถเรา ไปต่อยอดความรู้ได้นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าคนโบราณเขาเรียกพิมพ์เปลวเพลิงเล็กนะครับ แต่ว่าสมัยใหม่เขาเรียกว่าพิมพ์รัศมีนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับนี่เป็นพระ ยืนอยู่แบบนี้นะครับพี่ๆ FC นะมีคราบกุคราบไขขึ้นแบบนี้นะพี่ๆท่านไหนที่จะซื้อไปศึกษาเนื้อนะครับต่อยอดความรู้นะครับองค์นี้ผมเอา500 บาทนะครับ นะองค์นี้ผมเอา500 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆ FC นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ลงรักปิดทองนะครับพี่นะเป็นพระ ปิดตานะครับลงรักถักเชือกนะครับพี่ๆนะเป็นลงรักถักเชือกนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะ ครับเป็นพระปิดตาลงรักถักเชือกนะครับ นี่นะครับลงรักเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะ เนี่ยรักเก่าๆสวยๆเลยนะครับ เนี่ยพี่ๆท่านไหนที่จะ เช่าพระนะครับไปศึกษาต่อยอดความรู้ก็องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับเป็นพระผง ลงรักนะครับเป็นพระผงลงรักคุกรักนะครับพี่ นะครับนะเอา900 บาทนะครับพี่นะเอา900 บาทนะครับพี่ นะครับเอา900 บาทนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระกุเนื้อชินนะครับ นี่นะครับเป็นพระกุเนื้อชินนะครับเป็นชินเงินนะครับพี่ นะเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับของกุวัดใหญ่ นะครับกุวัดใหญ่หรือกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับพี่ นะครับเป็นพระ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกนะครับ ใช่ไหม
ลืมแล้วพี่เช้าเช้าสมองยัง error อยู่นะพี่นะ แรกพระอะไรนะลืมไปแล้วเนี่ย นี่นะแบบนี้เลยละกันพี่นะจำไม่ได้นึกไม่ออกนะครับพี่ นะครับนึก พระเนี่ยเยอะมากนะครับจำไม่นึกไม่ออกนะครับสมองตอนเช้า error อยู่ นะพี่นะนี่นะครับแบบนี้เลยนะพี่นะเอาที่850 บาทนะครับพี่850 บาทส่งฟรีนะครับราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ850 บาทนะครับพี่นะ นี่นะครับ พระกระโดดนะครับพี่ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับนี่นะครับเป็นพระกุปิลันนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เปลวเพลิง นะครับหรือพิมพ์รัศมีใหญ่นะพี่นะ นะครับหรือว่าซุ้มครอบแก้วนะครับพี่นี่ซุ้มครอบแก้วใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ FC นะนี่ที่พี่ที่ FC จะซื้อไปศึกษาแบ่งปันความรู้ได้นะครับพี่นะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเอา750 บาทนะครับผมเอา750 บาทนะครับพี่องค์นี้ นะครับ ต่อมานะครับ ไอ้อันนั้นอยู่ไหนอะ ต่อมาองค์นี้นะครับพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่ภูวัดอินทารามนะครับ เป็นศิษย์เอกของ พระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ หูบายสีนะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์หูบายสีนะ นี่หูบายสีหูป่าบ่านะครับแบบนี้นะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆนะครับผสมผงสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่นะ ครับท่านหลวงปู่ภูเนี่ยเป็นศิษย์เอกนะครับของพระสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่ นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ก็จะมีเม็ดมวลสารของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่นะครับแล้วก็คาถานะครับก็ น่าจะได้จากสมเด็จพุทธจารย์โตมาเยอะนะครับพี่นะนี่นะนี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับพี่ๆนะองค์นี้เอาที่850 บาทนะครับสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นสมเด็จโรยผงตะไบนะครับพี่ นะครับเป็นสมเด็จโรยผงตะไบหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นะเอาราคาแบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะครับพี่ๆนะวันนี้นะ ไม่ต้องแล้วแม่หนูเจอแล้ว นี่นะครับเป็นสมเด็จโรยผงตะไบหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่องค์นี้ได้หนาๆเลยได้หนานะองค์นี้นะด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อแดงแบบนี้นะครับ นี่นะเอาที่850 บาทนะครับพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทร
096-902-6829 นะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จขุดสะใหญ่นะครับเป็นขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับสวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับสมเด็จหลวงปู่เผือกขุดสะใหญ่นะครับ สภาพใช้นะครับพี่นะสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่นะเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ FC นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับราคาแบ่งปันนะครับเอาไปที่750 บาทนะครับองค์นี้750 บาทนะครับ ต่อมาพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเช่าบูชาพระองค์นี้นะครับ เอาไว้ศึกษาเนื้อความเก่านะครับอายุเนี่ยหลายร้อยปีเลยนะพี่ใส่ตัวนี้ดีกว่า นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระคงลำพูนนะครับ ใส่กับตัวนี้ นี่นะครับเป็นพระคงลำพูนนะครับพี่นะพี่ๆท่านไหนที่จะ ศึกษาเนื้อพระนะครับต่อยอดความรู้นะครับพี่นะนี่มีเม็ดมวลสารเม็ดแร่นะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่นะแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ ลงทุนกับความรู้นะครับไม่มีแพ้นะครับพี่นะลงทุนกับความรู้ไม่มีคำว่าแพ้นะครับ มีแต่ชนะอย่างเดียวนะครับพี่ นะครับนี่นะแบบนี้เลยนะพี่นะ ดีกว่าเราไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับไม่เห็นพระองค์จริงนะครับพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมเอาพี่ๆ FC นะฮะเอาไปศึกษา บูชาได้นะครับศึกษาต่อยอดความรู้เอาที่750 บาทนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ต่อมาเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะนี่นะครับ สวยๆเลยครับพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะครับนี่เหรียญคมๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ FC นะ นี่นะครับ ตัวตัดด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญเส้นคมเลยนะครับพี่นะ เส้นเสี้ยนคมๆเลยนะครับพี่นะเอาไปที่750 บาทนะครับ ต่อมานะครับมาชมเหรียญพระหล่อโบราณนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญพระหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ รุ่นแรกนะครับพิมพ์จอบนะครับพี่นะเป็นเหรียญจอบโบราณหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองผสมนะครับพี่ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะครับพี่ นะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะ สวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับเอาพี่ๆ FC เอาไปที่650 บาทนะครับ650 บาทนะครับ
ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับ เป็นพระสันนะครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เป็นพระสันข้างเม็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสันข้างเม็ดนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยครับกรอบวินเทจแบบนี้นะครับพี่นะ เอา750 บาทนะครับพี่เอา750 บาทราคาแบ่งปันเลยนะครับไม่ใช่ หน้าอกมันไม่ใช่ นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะเอา750 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับพี่ๆนะนี่เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะนี่นะ750 บาทนะพี่ๆนะ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระ นางกวักนะครับ เป็นพระนางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นนางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะ นี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับนำไปบูชาค้าขายองค์นี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ พี่นะนางกวักนะครับ นางกวัก เนื้อเก่านะพี่นะ เป็นของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่ นะครับ เนื้อเก่าๆด้านหลังเนี่ยก็เป็นยันของหลวงปู่เผือกแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ไม่ได้ใส่กางเกงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เอาที่850 บาทนะครับ850 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ งั้นขอใส่กางเกง นะเป็นได้ไหม พระปิดตา น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่นะ ไม่ต้องใส่ นี่นะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับ เนื้อในนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ ส่วนใหญ่เราจะเจอแต่พระที่ ปิดทองลงรักมานะครับ พี่นะหลวงปิดทองลงรักนะครับ แต่องค์นี้นะครับ เนื้อในเป็นแบบนี้เลยนะพี่ เนื้อในเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เนื้อในเป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆ FC นะ เอาไปที่850 บาทนะครับ พี่ขอ850 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูงนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ พี่นะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ พี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูงนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พี่ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ มีรอยตะไบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
นี่นะครับแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเอาไปที่750 บาทนะครับ750 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นสิงห์สองขวัญนะครับ นี่นะครับสิงห์สองขวัญนะครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ นี่สิงห์สองขวัญนะครับเป็นงานะครับพี่นะเป็นงาช้างนะ นี่สิงห์สองขวัญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับพี่นะ นี่เป็นจีวรท่านนะครับพี่นะ นี่นะครับพี่ FC นะองค์นี้เอาไปที่750 บาทนะครับสิงห์หลวงพ่อมุ้ยนะ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลานะครับรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารุ่นแรกผิวไฟแดงๆเลยครับ นี่ครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารุ่นแรกนะครับ เส้นเสี้ยนขนแมวแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เส้นเสี้ยนขนแมวนะครับ นี่เส้นแกะบล็อกพลาดแกะบล็อกผิดนะครับพี่นี่ นะครับเป็นแบบของช่างคนสมัยก่อนนะครับพี่นะนี่สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆด้านข้างนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่ FC นะครับเอาแบ่งปันเอา850 บาทนะครับพี่นะราคาแบ่งปันนะครับวันนี้นะ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี 2509 นะครับ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับพี่ นี่นะครับ นี่ปี 09 นะครับพี่นะปี 09 นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับพี่นะเก่าๆเดิมๆเลย นะครับองค์นี้นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี 09 นะครับพี่ นี่นะด้านหลังเขียนว่ารอพอนะครับ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นะพี่ๆนะแบบนี้เลยนะครับพี่ นะนี่นะสวยๆเดิมๆพระเนี่ยมีความเก่า นะครับคราบเก่าคราบหิ้งนะครับอยู่อย่างนี้เลยนะครับเอาไป850 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับพี่นะเป็นเหรียญน่าจะปีพ.ศ. 2400 กว่าๆเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับนี่ได้มานานแล้วนะนี่ นะครับได้มานานแล้วนะ นี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะ
วัดนกกระจาบนะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับพี่ นะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะดูนะ นี่เม็ดตาคมๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับเอาไปที่ 1,200 บาทนะครับพี่นะเอา 1,200 บาทเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญเก่าพ.ศ. 2470 กว่าๆนะครับ 2470 นะครับพี่นะนี่ เป็นเหรียญด้านข้างเนี่ยเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ ด้านข้างเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับนี่ นะเป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับพี่นะด้านบนก็เป็นรูปต้นโพนะครับ นี่นะครับด้านข้างเนี่ยเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับน่าจะอยู่ในยุคของพ.ศ. 2470 กว่าๆนะครับ แบบนี้นะเอาไปที่ 1,200 บาทนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชอบ พระเหรียญเก่านะครับพี่นะเหรียญเก่าเนี่ยมีรอยเลื่อยนะ เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่นะครับ นะครับสนใจติดต่อได้นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญนพเก้านะครับเหรียญนพเก้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เหรียญรุ่นพิเศษนะครับเป็นเสือแบบนี้เลยนะครับ เส้นเสี้ยนเส้นขนแมวนะครับเหรียญคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เหรียญคมสวยแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงกระไหลทองสวยเลยนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะครับเหรียญนพเก้านะครับ เอาไปที่750 บาทนะครับ750 บาทนะ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้ออัลปาก้านะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นรุ่นแจกแม่ครัวนะครับพี่ ด้านข้างเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าบล็อกบ่ารางนะครับ นี่บ่ารางนะครับนี่ด้านล่างด้านข้างเนี่ยอยู่บนบ่าแล้วก็เป็นรางคู่ไปเหมือนรางรถไฟนะ นี่เขาเรียกบล็อกบ่ารางนะครับพี่เนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ พระครูยานวิมลนะครับ นี่ด้านข้างนะครับเป็นตัวตัดแบบนี้นะตัดขาดครึ่งแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะ นี่นะเอาไปที่750 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดง ต่อมาเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขนี่นะครับ
ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิวัดตโนดหลวงนะครับ นี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับพี่เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่นะสวยๆนะอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2หลวงพ่อทองสุขนะครับพี่ นะครับเหรียญรุ่น2หลวงพ่อทองสุขนะครับ2498นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยเดิมนะครับ นะเป็นเหรียญที่สวยเดิมด้านหลังเนี่ยไม่ได้อุดข้างนะครับเราก็จะเห็นเป็นยัน นะครับ แบบนี้นะครับพี่ๆนะเอาไปที่850 บาทนะครับแบ่งปันราคาแบ่งปันนะครับ สนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรร้านเรานะครับตามนี้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ต่อมานะครับรูปถ่ายอัดกระจกนะครับเป็นรูปถ่ายอัดกระจกหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะเป็นพิมพ์สองหน้าอัดกระจกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รูปถ่ายอัดกระจกนะครับเอาไป500 บาทนะครับพี่เอา500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงปีน่าจะปี08หรือ09อะไรนะพี่นะ จำพศไม่ค่อย จะได้นะ ปี08หรือ09อะไรเนี่ยพี่นะเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เอาไป500 บาทนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังปู่ทิมนะครับแบบนี้เอาไป500 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะครับด้านข้าง นะเป็นเหรียญปี 2507 นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเก่าสวยๆแกะบล็อกได้สวยๆเลยนะครับ นี่เม็ดพระศกคมๆเลยนะครับพี่ๆดูนะนี่นะ นี่เม็ดพระศกเนี่ยเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเลยนะพี่นะนี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นะครับสวยๆเลยนี่นะครับเพราะว่ามีเส้นแตกที่คางด้วยนะนี่นะ นี่เส้นแตกที่คางคมๆเลยนะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะด้านหลังเนี่ยก็มีเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนคมๆเลยนะครับ เหรียญเก่านะมีอายุเลยพี่นะเหรียญเก่าปี07นะครับ เอาไปที่850 บาทนะครับราคาแบ่งปันนะ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญพระครูลุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่ หรือเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับปีพ.ศ. 2484นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญเก่านะพี่นะเป็นเหรียญเก่าพระครูลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ
สวยๆเลยนะพี่นะเป็นเหรียญคล้ายๆทรงหยดน้ำนะพี่ทรงหยดน้ำสวยๆเลยนะครับ นี่นะมียันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ2484นะครับโอ้โหผมยังไม่เกิดเลยนะ นี่นะหูเจาะปิ้นๆแบบนี้นะ นี่นะครับ เหรียญเก่าเลยครับพี่นะเหรียญเก่าเลยเอาไปที่900บาทนะครับเอา900นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตา นะครับปิดตาเนื้อผงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ ปิดตาเนื้อผงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ องค์นี้เอาไปที่850บาทนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ850บาทนะครับ ต่อมาชมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้เกศา เพียบเลยนะพี่นะองค์นี้เกศาเพียบเลยนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะครับพี่นะ องค์นี้นะครับเกศาเพียบเลยนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะองค์นี้ผมเก็บมานานแล้วนะครับเพราะว่าเกศาเนี่ยเยอะนะครับ เกศาเยอะเลยนะองค์นี้นะครับพี่ FC นะ นิ้วมือติดคมชัดแล้วก็ขึ้นคาบไขแบบ เป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเนื้อเกสรนะพี่ นะครับน่าจะเป็นเนื้อเกสรนะพี่นะแบบนี้นะ เป็นปิดตาหลังยันนะนะครับนี่นะฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะ นี่ตะกรุดเงิน2ดอกนะครับพี่สวยๆเลยนะพี่นะเอา 1,200 บาทนะครับเกษาเยอะเลยนะองค์นี้ ต่อมาชมพระพุทธชินราชนะครับ รุ่นอินโดจีนนะองค์นี้เป็นรุ่นอินโดจีนนะครับ นี่นะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับสร้างแจกทหารไปรบในสมัย 2485 นะครับ รุ่นอินโดจีนนะนี่นะครับเอา 1,500 บาทนะครับพี่นะ 1,500 บาทนะครับสนใจต่อรองได้นะครับพี่องค์นี้ นะครับ 1,500 บาทเป็นพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นพระปิดตาน่าจะเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับ นะผิดถูกอย่างไรขออภัยนะครับ นี่ลงรักเก่าๆนะเป็น เนี่ยน่าจะเป็นของหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับพี่นะ เอา 1,100 บาทนะครับพี่เอา 1,100 บาทนะครับ เก่าๆเลยครับพี่นะเก่าๆเลยเนื้อลงรักถักเชือกนะครับพี่นะ นี่นะครับหลวงพ่อเชยนะพี่นะ
เก่าๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะครับเอาไป 1,100 บาทนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนปิดพระ กับผมด้วยนะครับพี่นะ จะได้มีกำลังใจในการหาพระต่อไปนะครับพี่นะฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ